ครับก็กลับมาพบกับผม อี คิว จากบ้านบล็อกเชนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดู trick เล็กๆแล้วกันนะครับ จากที่ประสบการณ์โดยตรงจากที่ผมเล่นเนาะ ผมขอบอกงี้ก่อนแล้วกันนะครับ ตัว Battle Team ของผมจะมีแค่ตัว rare แล้วก็ตัว uncom เนาะแต่จะพิเศษกว่าคนอื่นตรงที่ผมจะมี สอง ดาวนะครับ วิธีการหาซื้อ สอง ดาวเดี๋ยวผมจะทำไว้ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ถ้าเพื่อนๆเข้ามาเล่นเพื่อนๆจะรู้แล้วแหละว่าเราไม่สามารถตัว manage ตัว agent ในการเพิ่มดาวได้นอกจากจะ scout อย่างเดียว scout หมายความว่าการนำตัว ชาริมานะครับห้าอย่างเงี้ยมาทำการ ผสมกันแล้วก็ กดออกมาเพื่อที่จะสุ่มตัว common หรือ uncommon นั่นเองนะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวเราไปดู เทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ผมจะเล่นให้เพื่อนๆดู คร่าวๆครับวิธีการจับวิธีการวาง skill หรือ วิธีการฆ่า monster นะครับในเวลา สามสิบ วิ ที่เราได้รับมานะครับอันนี้ Battle Team ไม่ได้บอกไม่ได้บวกอะไรเนาะก็คือทุกคนเสมอภาคกันนะครับอ่าก็คือลงเราทีนี้วิธีแรกที่ผมจะดูนะครับผมจะดูตัวที่เกราะบางสุดแล้วก็เลือดน้อยสุดแล้วก็ดูว่า skill นะครับ ออก turn ไหน ไอที่ศูนย์ศูนย์นะผมจะไม่ตีโอเคผมจะรู้ละสามตัวนี้มี skill ส่วนตัวเนี้ยจะออกเป็นตัวแรกนะครับผมผมจะจัดการตัวนี้ก่อน เห็นไหมครับเพราะมัน skill ออก turn หนึ่ง โอเคทีนี้ผมก็จะไปไล่ตัวที่เป็นห้า skill หรือสาม skill ต่อนะครับผม ดูเกราะหกร้อยเลือดสาม เกราะห้าร้อยเลือดสามอ่ะผมก็จะไปเล็งไอ้ตัว นี้เป็นตัวต่อไปนะครับ การเลือกตัวละครถ้ามันไม่มีระบบอะไรที่ซับซ้อนผมก็จะเลือกตามที่ คอมพิวเตอร์เขาเลือกให้ผมเลยเนาะ อ่าอย่างนี้ นะครับ อันนี้ผมจะเลือกใช้ skill สองนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสทำให้คู่ต่อสู้บาดเจ็บหรือตายได้เลย เรียบร้อยนะครับ อ่าทีนี้ก็จะเหลือแค่ตัวนี้ตัวเดียวใช่ไหมที่ยังมี skill อยู่นะครับ โอกาสที่ mana ผมจะขึ้นถึงสี่ไม่มีนะครับเพราะงั้นผมก็จะใช้ตัวตีธรรมดาไปเรื่อยๆนะครับ ยิงหนึ่งจบ เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็จะเหลือตัวที่ไม่มี skill ของฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดแล้วก็เล่นแบบง่ายๆชิวๆไป การที่ผมเลือก skill ใช้แค่สองเพราะว่า turn ต่อไปผมอัดได้สี่ในการใช้ skill ตัวแรงๆหนึ่งตัวครับเมื่อกี้ อันนี้คือ turn คร่าวๆวิธีการดูนะครับ ก็มาเบื้องต้นเลยก็คือดูเกราะดูเลือด แล้วก็ดู skill ว่าเขามี turn การใช้ยังไง ให้จัดการตัวที่มี skill turn ที่มีโอกาสออกก่อนนะครับผม แบบนี้ตัวละครตัวเซนเวสนะครับ จะได้เปรียบหน่อย เพราะว่าจะบวกเยอะหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวละครเซนเวสตัวนี้เซนเวสหรือเปล่าไม่แน่ใจ อ่ะไม่ใช่นะครับ ก็คือผมจะไม่รับการบวกเลย เอาละเช็คเหมือนเดิมนะครับ ห้า สี่ ห้า สาม ห้า ผมจะไปจัดการตัวละครที่ turn ออกสามก่อนนะครับ ทีเนี้ยโอกาสออกห้าพร้อมกัน ให้เพื่อนๆดูดีๆนะ เมื่อกี้ขวานออกใช่ไหม นั่นเท่ากับว่าถ้าตัวละครขวานอะจะมี skill turn สองอะออกอะมันจะไม่ออกแล้ว เพราะมันออกโจมตีธรรมดานะครับ ให้เพื่อนๆไปสังหารตัวอื่นได้เลย ขวานไปแล้วเนาะ อ่ะก็ดู speed ก็ได้ครับ หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง อ่ะอ่ะตัวตัวเดี๋ยวตัวต่อไปที่ออกอ่ะจะเป็นตัวดาบ งั้นผมก็ต้องสังหารตัวนี้ก่อน ต้องไหม พอผมได้ดูตัวนี้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ อ่ะผมจะสังหารตัวนี้เลยนะครับ โดยใช้ มานาสอง เพื่อความชัวร์นะครับ อ่ะทีนี้มานาของฝ่ายตรงข้ามจะครบสี่แล้ว เรามาดูว่าตัวไหนออกนะครับ ห้า ห้า อ๋อห้าออกไม่ได้ แต่เราโดนแน่ๆละหนึ่งตัวไม่รู้ตัวไหนนะครับผมอ่ะทีนี้ห้ามานาห้าเท่ากัน สิ่งที่เราต้องทำก็คือดูครับ ตัวนี้ไม่ได้รับ buff ในการบวกเลยนะครับ เดี๋ยวสังหารตัวนี้ก่อน อ่ะอย่างเงี้ย เขาออก skill ห้ามาใช่ไหมแล้วตัวนี้เพิ่งใช้ skill ไปนะครับ ตัวนี้จะติด delay ตัวฟันดาบ เพราะฉะนั้นอ่ะต่อให้เลือดเหลือหนึ่งอ่ะเรายังไม่ต้องมายุ่งก่อนก็ได้นะครับ ให้เราไปจัดการตัวห้าตัวอื่นก่อน ซึ่งถ้าเป็นผมแนะนำ ตัวที่ออกตัวต่อไปนะครับ ก็คือตัวนี้แหละ ควรจะสังหารให้ได้ แต่มันจะฟันธรรมดาก่อนนะ อ่าทีนี้ตัวที่ฟันธรรมดาจะเป็นถือขวานตัวนี้ครับ เห็นไหม เอาละทีนี้ให้เราไปสังหารตัวขวานตัวนี้เลยครับ ผมก็จะใช้ ตัวปิดเกมเลย เพราะว่าผมมีมานาเยอะไง เดี๋ยวผมก็จะใช้มานาหนึ่งในการยิงได้ เห็นไหมครับ ตัวนี้ทำอะไรไม่ได้เลย เพราะว่ามันติด delay ในการใช้ skill ไป ก็คือมันใช้ skill ห้าใช่ไหม delay มันแปดนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราไปสังหารตัวขวานก่อน แล้วกลับมาเก็บตัวนี้ มันจะทำให้เราอ่ะมีโอกาสชนะสูงครับ ก็คือมันไม่สามารถเล่นเกมได้ นี่ก็เป็น trick หนึ่งนะครับ พยายามสังเกตว่าตัวไหนเข้ามาตีเรา ตัวนั้นน่ะใน turn ต่อไปจะใช้ skill ไม่ได้ เห็นไหมครับ แล้วก็ถ้าเจาะลึกลงไปอีกเราก็ต้องดู turn ของฝ่ายตรงข้ามด้วยว่าหลังจากใช้ skill ไปปุ๊บหลังจากตีปุ๊บมันจะมี delay เท่าไหร่นะครับผม อันนี้ก็จะไปลึกอีกเรานะครับไม่จำเป็นที่ต้องมีตัวดีๆก็ได้แต่ขอให้เข้ามาสัมผัสเกมนะครับแล้วก็จับจุดให้ได้ เดี๋ยวผมไปบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับทีมของผมถ้าเพื่อนๆเห็นนะครับ มันจะมีการใช้ mana หนึ่ง mana สามแล้วก็ mana สี่สองตัวครับผม แล้วลักษณะของการเพิ่ม mana มันจะทำให้ผมมี mana ใช้เกือบตลอดถ้าเราวางแผนการใช้ mana ดีๆเนี่ยครับสูตรผมหนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่ สองตัว เหมือนเดิมเลยครับไล่ดูไอ้ศูนย์ตัวนี้ผมไม่ไปยุ่งอยู่แล้วหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ห้าโอเคมีหนึ่ง สองตัว ในส่วนนี้ครับผมจะปิดตัวที่เลือดน้อยก่อนเพราะว่าไอ้หนึ่งตัวที่นั้นอะ ด้านหลังครับเลือดสามผมคิดว่าผมปิดเกมไม่ได้ผมมีโอกาสปิดตัวหน้าได้เพราะงั้นผมก็เลยยิงตัวหน้าก่อนเพราะยังไง skill อะครับมันจะต้องใช้แน่นอนตัวหลังเพราะว่า speed อะมันมากกว่า เนี่ยครับแน่นอนอยู่ละ อ่าเราเราไปดู speed นะเห็นไหมครับยังไงตัวเนี้ยก็ออกก่อนตัวนี้นะครับในกรณีที่ผิดพลาดที่ผมสังหารไม่ได้อย่างน้อยสุดเข้า turn ต่อไปของผมอะผมก็สามารถสังหารตัวที่จะออก skill ตัวต่อไปของเขาได้ เพราะว่ามันออกหนึ่ง หนึ่ง turn ไปแล้วแล้วก็ออกหนึ่ง turn ก็คือตัวนี้ถูกไหมครับ เอาเรนอมต่อย อ่า buff นี้นะครับเมื่อผมมีตัวละครเรนอมผมจะได้บวกด้วยเพื่อนๆก็เห็นบวกด้านหลังใช่ไหมเนี่ยมันจะทำให้ผมมีโอกาสชนะมากขึ้นด้วยนะครับแต่ว่าพอเลือดเยอะขึ้นศัตรูก็อาจจะ อ่ากะการโจมตีได้ผิดนะครับผม โอเคทีนี้ผมก็จะไม่ยุ่งกับไอ้ skill หนึ่งละเพราะมันเพิ่งใช้ไปผมจะไปดูตัวละครที่ใช้ skill ห้าเลยก็คือตัวนี้ครับ ผมจะใช้ตัวนี้เลยเพราะว่ามีโอกาสที่จะปิดคู่ต่อสู้ได้นะครับ โดยใช้ mana สอง เพราะเราไม่รู้ไงว่า turn ต่อไปคู่ต่อสู้จะเลือกตีไอ้ตัวหนูเราหรือเปล่าเหมือนแบบนี้เป็นต้นเห็นไหมครับ อ่า พอเลือดหนูมันเหลือน้อยมากทีนี้ผมก็จะเหลือตัวที่ใช้ mana หนึ่งละนะครับ ออกตัวนี้ไปปุ๊บตัวหน้าผมก็จะใช้ปืนยิงได้เห็นไหม ต่อให้ผมจะใช้ตัวสี่ไม่ได้ผมก็มีโอกาสนะครับ อ๋อยังอยู่ใน turn อยู่นะครับไม่ได้ เท่ากับคู่ต่อสู้ใช้ skill เราได้หนึ่งครั้ง อันนี้ผมก็ใช้ปืนยิงอัดหน้าได้แล้ว เรียบร้อยทีนี้ต่อให้คู่ต่อสู้มี mana คู่ต่อสู้ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วครับนอกจากตีธรรมดา นะครับ เราก็อัดคู่ต่อสู้ได้เลย ในกรณีที่เจอคู่ต่อสู้ที่เก่งกว่าหรือมีตัว Epic Legend ก็ใช้ทักษะแบบนี้เดียวกันนะ ฝึกการใช้ การออก skill การดู skill นะครับ ต่อให้แพ้ก็ขอให้ฝึก เราจะได้รู้ว่าตัวละครไหนจะออกก่อนหรือออกหลัง แล้วมันจะเป็นความเคยชินนะครับ อย่างเมื่อกี้เห็นไหมว่าตัวหนู มาตีผมก่อนนะครับ แต่ skill เขาสอง โอกาสที่ turn ออกไปเขาจะออกอะไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะยิงตัว skill สามก่อน เนี่ยเดี๋ยวดูนะ ต่อให้ mana สองนะ หนูก็จะไม่วิ่งมาตีผมครับ เพราะว่าเขาเพิ่งใช้ skill ไป ให้เพิ่งตีธรรมดาไป เพราะเขาคำนวณ turn ให้หนูออกก่อนใช่ไหม แต่พอ skill สองก็ไม่สามารถออกได้ เห็นไหมครับ การจัดตัวละครมันจะสัมพันธ์กันนะครับ กับเวลาที่ออกด้วยในการ auto อ่ะแต่ turn ต่อไปเนี่ยหนูออกแล้ว แต่ผมมีโอกาสปิด damage หนูก่อน ถ้าผมใช้ตัวนี้ในการตี โอกาสที่หนูจะไม่ตายก็มีสูง เห็นไหมครับ แต่ถ้าเกิดผมใช้หนูด้วยกันและใช้ mana สองล่ะ ผมมีโอกาสจะปิดชีพหนูฝั่งตรงข้ามได้เลย เรียบร้อยนะครับผม อ่ะ นี้ mana สามก็ต้องสังเวยสักตัวหนึ่ง แล้วก็ mana สี่นะครับ เราก็ไปดู อ๋อ เมื่อกี้เขาใช้ mana สี่เลยนะ และตัวเขาจะเบรกไปหก turn นะครับ อ่ะ เราก็มาไล่ดูว่าเราสามารถเก็บตัวไหนได้ไหม อ๋อ ถ้างั้นผมไม่เก็บนะครับ เพราะว่าตัวละครพวกนี้ มันตีธรรมดา มันไม่ส่งผลอะไรอยู่แล้ว ผมก็จะไปเก็บไอ้ตัวที่ใช้ mana สี่นะครับ ต่อให้ใน turn ต่อไปอีกหก turn มันจะไม่ออกอะไรก็เถอะนะครับ ผมก็จะไปเก็บตัวนั้นก่อน อ่ะ ตัวนี้ผมรู้สึกว่าผมใช้ damage เดียวในการโจมตีได้ เราก็จะไปเลือกตัวละครได้ครับว่าตัวไหนตีแรง ตัวนี้ตีพันสาม พันสาม อันนี้มีบวกด้วย พันหนึ่ง พันสาม อ่ะ โอเค ผมก็อาจจะใช้ตัวนี้นะครับในการตีธรรมดา Attack เพื่อที่จะประหยัด mana ในการสังหารคู่ต่อสู้ใน turn ต่อไปนะครับ อ่ะ นี้ผมก็เหลือ mana ตัวสี่หลายตัวเลย เห็นไหมครับ ผมก็เอาตัวเลือดที่เยอะที่สุด วิธีดูคร่าวๆก็ดูที่หลอด นี่สามขีดใช่ไหม สองพันเก้า นี้ สองพันห้าร้อย บวกสามร้อย อ่ะ ตัวนี้ก็จะเก็บได้ก่อน เอาเป็นว่าก็จบกันไปสำหรับคลิปนี้นะครับ นี่คือทริคคร่าวๆสำหรับเพื่อนที่มาเล่นใหม่นะครับผม ผมยังทำคลิปไว้อีกเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายตัวละคร การนำตัวละคร เอ็น เอฟ ที เข้านะครับผม ส่วนในคลิปต่อๆไปเดี๋ยวผมจะสอนทริคนะครับ วิธีการซื้อตัวละคร สอง ดาวแล้วกันนะครับ แล้ววิธีการเลือกตัวละคร วิธีการเลือก skill เบื้องต้นทำยังไงให้เราสามารถเลือกสอง skill ได้นะครับ และทำยังไงให้เราเลือกตัว สอง ดาวได้ด้วยละกันนะครับผมโอเค สำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับผม